การจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยในยุคปัจจุบันจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนตามเทคโนโลยีและความต้องการของผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งผู้เรียนในยุคปัจจุบันนั่นก็คือคนรุ่นใหม่ Generation Y และ Z ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีและสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ วันนี้ทรายจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับโครงการการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมค่ะ
กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การเสริมสร้างความเป็นครู และการวัดผลประเมินผลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้มีที่มาของโครงการก็คือ โลกทุกวันนี้ได้ก้าวผ่านศตวรรษที่ ยี่สิบ เข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว รวมทั้งแผนอุดมศึกษาระยะยาว แล้วก็แผนการศึกษาแห่งชาติ ได้สนับสนุนให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบปฏิบัติจริง และการบูรณาการองค์รวมในเรื่องของความรู้ เพื่อนำไปสู่การสอนให้นักศึกษาได้มีการเปลี่ยนวิธีการจากการสอนแบบ passive learning เป็น active learning รวมทั้งก่อให้เกิดทักษะการเรียนรู้หรือว่า learning skill คณะบริหารธุรกิจและการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เล็งเห็นความสำคัญของการสนับสนุนโครงการนี้ จึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น ซึ่งมีวัตถุประสงค์อยู่สองข้อก็คือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ได้รับการอบรมนั้นรู้และเข้าใจถึงเทคนิคการสอนและการวัดผลประเมินผลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สอง คือเพื่อให้ผู้ได้รับการอบรมนั้นนำเทคนิคการสอนและการวัดผลประเมินผลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไปใช้ได้จริง ก่อให้เกิดทักษะในการเรียนรู้ในชีวิตของนักศึกษาได้
ก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้นะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่องานทางธุรกิจหนึ่งนะคะ ซึ่งในรายวิชานี้มีส่วนที่ได้ใช้ประโยชน์มากมายนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษในปัจจุบันนี้ก็ได้เข้ามามีบทบาททั้งต่อตัวนักศึกษาเองแล้วก็ต่อตัวอาจารย์เอง ซึ่งหลักๆ แล้วในวิชานี้ก็จะฝึกให้นักศึกษาได้ใช้ทักษะในเรื่องของการเขียน ในเรื่องของการอ่าน ในเรื่องของการสนทนาเป็นภาษาอังกฤษ สิ่งที่เขาได้เรียนไปเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ต่อไปในอนาคตนะคะ เช่น การเขียนเรซูเม่ การเขียนจดหมายสมัครงาน การสัมภาษณ์งานเป็นภาษาอังกฤษนะคะ รวมถึงการวางแผนการท่องเที่ยว การจองที่พักโรงแรม การจองตั๋วเครื่องบินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะทำผ่านการใช้ภาษาอังกฤษ
สิ่งที่นำมาใช้ในครั้งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการนำเทคโนโลยีการนำเสนอแบบวิดีโออย่างง่ายผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ โดยที่นักศึกษาเนี่ยมีการรวบรวมความคิดเห็นต่างๆนะคะ แล้วก็รวมประชุม แล้วก็ในเรื่องของการแสดงบทบาทสมมติ แล้วก็นำมาสรุปเพื่อหาแนวทางในการนำเสนอ โดยผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ แล้วก็ผ่านโซเชียลมีเดียอีกด้วย สิ่งที่ค้นพบทำให้ทราบว่านักศึกษาเนี่ยมีความสุขในการที่จะนำเสนอตัวเอง แล้วก็สร้างผลงานขึ้นมา
คณะของเราเองเนี่ยได้มุ่งเห็นถึงความสำคัญเรื่องนี้ก็ได้ มีแนวนโยบายนะคะที่จะร่วมกันพัฒนานักศึกษานะคะให้ใช้ดิจิทัลหรือเทคโนโลยีเนี่ยไปในทางที่สร้างสรรค์และก็ก่อให้เกิดประโยชน์นักศึกษามากที่สุด แนวทางที่จะสามารถพัฒนานักศึกษาในรุ่นนี้ให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นก็ทำได้โดยผ่านกระบวนการเรียนการสอนสอดคล้องกับตัวผู้เรียนซึ่งอยู่ใน Gen Y คล่อมไปจนถึง Gen Z นะคะ กระบวนการจัดการเรียนการสอนจะทำให้เขาได้ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะคะแล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะรวมถึงมีการทำงานกันเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะมีทักษะในการในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะคะซึ่งเชื่อมั่นว่าเมื่อนักศึกษาของเรา สำเร็จการศึกษาออกไปแล้วเนี่ยจะเป็นผู้ที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นสามารถทำงานเป็นทีมได้แล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยีรวมถึงมีจิตอาสาด้วยกระบวนการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนอกจากการจัดการเรียนการสอนในในชั้นแล้วเนี่ยนะคะก็สามารถมีการจัดการเรียนการสอนผ่านโครงการผ่านกิจกรรมเสริมหลักสูตรรวมถึงการจัดการเรียนการสอนที่ผ่าน Service Based Learning ที่ไปในเรื่องของการจิตอาสาผ่านบริการวิชาการ ชุมชนทักษะต่างๆทั้งหมดที่คณะของเรานะคะรวมถึงบุคลากรของเราไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์นะคะหรือเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนทุกท่านเนี่ยก็ช่วยกัน ร่วมแรงร่วมใจนะคะที่จะผลักดันให้เกิดกิจกรรม รวมถึงการพัฒนานักศึกษาให้เป็นที่ต้องการของสังคมเพื่อที่จะไปพัฒนาท้องถิ่นและสังคมต่อไปค่ะ
การจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นอกจากจะช่วยพัฒนาทักษะในหลาย ๆ ด้านของนักศึกษาแล้ว ยังทำให้การเรียนเป็นเรื่องสนุกที่จะเรียนรู้อีกด้วย พบกันใหม่กับข่าวชาวบริหารสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ